ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ขึ้น 2 ค่ำ เดือน 3 ปีมะโรง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่เคยยุ่งยากค้างค้างมานาน วันนี้เป็นวันที่จะแก้ไขคลี่คลาย และประสบความสำเร็จเกินคาดหวัง คุณมีโชคในด้านการงานอย่างเด่นชัด คนที่รองานก็จะได้งานดังตั้งใจ วันนี้เหมาะกับการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ และการลงทุนที่จะก้าวหน้าเป็นอย่างดี การเงิน คุณทำเงินได้มากและคล่องแคล่วดีมากในวันนี้ หมุนเงินคล่อง มีโชคทางการเงินที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การเป็นนายหน้า งานตัวแทนจำหน่าย ก็จะยิ่งทำเงินได้ดี การเสี่ยงโชคก็ทำเงินให้คุณได้พอสมควร แต่ไม่ควรจะเสี่ยงมากไปนะคะ ความรักและครอบครัว คุณไม่จริงจังกับใครเลย แถมยังหวานเสน่ห์ไปทั่ว และคุณก็ยังมีเสน่ห์มาก จนหลายคนหลงเสน่ห์คุณเข้า แต่คุณก็ยังรักอิสระมากกว่าที่จะผูกมัดกับใครเพียงคนเดียว คนรัก คู่ครอง อย่าหวานเสน่ห์จนเพลินนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหา คุณและคนรักมีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวร่วมกัน สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความมั่นใจ ความเด็ดเดี่ยวน่าเกรงขาม ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความองอาจสง่างาม ความเจริญรุ่งเรือง สำเร็จสมหวัง เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้คุณเอาแต่คิดมากในเรื่องเก่า สิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว ก็อย่ามัวแต่หมกมุ่น รู้สึกผิดกับมัน ขอให้คุณลุกขึ้นมามีกำลังใจ เดินหน้าต่อในงานที่ทำอยู่ให้ดี มีคนรอคุณอยู่ และพร้อมจะสนับสนุนคุณ การเงิน กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นั้น คุณต้องสู้ไม่ถอยเท่านั้นจะมีความยากลำบากในการหาเงิน แต่ด้วยความหนักเอาเบาสู้ และไม่ยอมแพ้ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ได้รายได้ตามที่หวังไว้ วันนี้ต้องสู้เท่านั้นจึงจะได้เงินค่ะ ความรักและครอบครัว คนรักครอบครัวมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันอย่างมีความสุข ได้รับมรดก หรือมีโชคทางการเงิน สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์กันดี คนในครอบครัวที่เจ็บป่วยอยู่ก็มีเกณฑ์จะดีขึ้น คนโสดก็มีเกณฑ์จะได้พบกับคนที่พลั่งพร้อมและถูกใจกัน สานสัมพันธ์ต่อได้ในอนาคต สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมความมุ่งมั่นพยายาม กระตือรือร้น เข้มแข็งอดทน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมโชคลาภฐานะ ได้ทรัพย์สินมรดก เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน จะได้เริ่มงานใหม่ที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นกว่างานเดิม หรือได้ออกจากงานเดิม แล้วหันมาเปิดธุรกิจของตน คุณมีกำลังใจดีและกระตือรือร้นสูง คนที่ยังประกอบอาชีพเดิม ก็จะรู้สึกมีกำลังใจที่ดีขึ้น เข้มแข็ง ไม่ย่อท้อเอาแต่บน ซึ่งจะทำให้ประสบความสำเร็จดีค่ะ การเงิน ถ้าพูดถึงเรื่องเงินในวันนี้ คุณโดดเด่นกว่าทุกคน ขยันขันแข็ง และแสวงหางานใหม่ไปเรื่อยๆ เพื่อหวังรายได้ที่มากขึ้น และคุณก็จะประสบความสำเร็จ ได้รับเงินหลายทาง และเป็นจำนวนมากตามที่หวัง การใช้เงินก็มีเหตุมีผล ไม่ฟุ่มเฟือย คุณทำตัวเหมือนผ้าขี้ริ้วห่อทอง ความรักและครอบครัว ระหว่างการมีปากเสียงกันของคนในครอบครัว ทั้งที่ยังรักกัน แต่ก็ไม่ค่อยยอมกัน ถือที่ถี่มาก จนบอบช้ำทุกระทม ซึ่งควรหันมาทำความเข้าใจ ใช้ความรักเป็นตัวตั้งดีกว่านะคะ คนโสดยังไม่เหมาะกับการมีคู่ รักใครชอบใครก็ยังไม่สมหวัง สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเด็ดเดี่ยว ความขยันขันแข็ง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเมตตารักใคร่ มีโชคจากเสน่หา เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน การงานจะเหน็ดเหนื่อยและต้องอดทน บางคนจะต้องเปลี่ยนงานออกจากงานทั้งที่ยังไม่พร้อม อย่างไรก็ดี คุณควรชะลอการลงทุน การตัดสินใจทางการงานที่สำคัญไว้ก่อน บางทีทำงานหนักและจริงจังเกินไปก็กลับเสียมากกว่าได้ การเงิน คุณมีเล่ห์เหลี่ยมมากและใช้ความฉลาดนั้นไปกับการหารายได้ ซึ่งก็อาจจะเป็นวิธีที่ไม่ค่อยขาวสะอาดสักเท่าไหร่ ยังไงก็ให้ระมัดระวังให้ดี เพราะความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ แทนที่จะได้เงินจำนวนมาก กลับกลายเป็นการเสียเงินจำนวนมากแทน ระวังเรื่องการถูกหยิบยืมเงินไว้ด้วยนะคะ ความรักและครอบครัว คนโสดอาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อย เพราะคนที่คุณถูกใจนั้นมีเสน่ห์กับคนอื่นด้วยเช่นกัน วันนี้จะมีคู่แข่งหัวใจ แต่ถ้าคุณมั่นใจและตื้อไม่เลิก ก็น่าจะชนะคู่แข่งและชนะใจคนที่คุณถูกใจได้ ส่วนคนมีครอบครัวมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อเศรษฐกิจที่ดีของครอบครัว สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความแข็งแกร่งอดทน ขยัน จิตใจมั่นคง ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมโชคทางการเงิน เงินคล่องมือ กำไรจากการลงทุน เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้งานจะราบรื่นเป็นพิเศษ อะไรที่เคยยากก็จะง่ายได้อย่างปาฏิหาริย์ คุณมีโชคทางการงาน มีเสน่ห์ในการติดต่อเจรจา ทั้งยังโดดเด่นในวงงาน มีข้อเสียคือคุณมักจะไม่ค่อยสู้งานหนัก ทั้งที่วันนี้มีโอกาสที่ดี ทำให้อาจพลาดโอกาสงามๆได้ การเงิน คุณจะได้บริหารเงินจำนวนมาก เพราะทำงานไม่เลือก ทำทุกอย่างจนอาจจะเกินกำลังได้ เพราะคุณรู้สึกว่ายังมีภาระทางการเงินที่ต้องรับผิดชอบอีกมาก อย่างไรก็ดี การเงินไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องการทำงานหนักจนล้มป่วย ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ที่คนรักจะต้องแยกกันอยู่สักพัก อาจมีการย้ายบ้านหรือย้ายงานของคนรักหรือคนในครอบครัวทำให้ต้องห่างกัน ควรเตรียมพร้อมที่จะปรับตัว คนโสดแนะนำให้หันมาสนใจรูปลักษณ์ของตนเองให้มากขึ้น สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน ทำอะไรเหนื่อยๆไปหน่อย คุณชอบงานเบื้องหลัง และไม่ชอบที่จะโดดเด่น แต่ความกระตือรือร้นก็น้อยไปหน่อยค่ะ หากคุณกระตุ้นตัวเองให้คึกคักในการงานมากขึ้น ความสำเร็จจะโดดเด่นมาก การเงิน งานที่ต้องใช้วาทศิลป์และความเอาใจใส่เทคแคร์จะทำเงินให้กับคุณได้มาก ยิ่งเป็นงานบริการ หากคุณเพิ่มความใส่ใจลูกค้าและความสุภาพเข้าไป จะทำให้ได้ทิปเพิ่ม หรือได้ออเดอร์เพิ่มอีกด้วย แต่ให้ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้รัดกุมขึ้น เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะเปลืองเงินไปกับการซื้อของตามใจตัวเองมากกว่าเดิม ความรักและครอบครัว คุณมีเสน่ห์มาก คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักระหว่างการเดินทางท่องเที่ยว หรือเดินทางติดต่องาน ส่วนคนมีคู่ คุณจะเริ่มอยากจะใช้ชีวิตกับใครสักคนอย่างจริงจัง อาจมีการพูดคุยกันเรื่องการแต่งงานและวางแผนในอนาคต สีมงคล สีส้ม สีแสด ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณเอาการเอางาน ขยันขันแข็งดี ไม่เกี่ยงงานหนัก ขอให้ได้แสดงฝีมือ และได้ผลตอบแทนที่เหมาะสม ขยันก็ดีอยู่หรอกนะคะ แต่ควรจะเพิ่มมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน หรือคู่ค้าด้วย เป็นการเพิ่ม connection เพื่อการงานที่ก้าวหน้าในอนาคต การเงิน มีเกณฑ์ได้ใช้เงินในการขยายธุรกิจ หรือเปิดกิจการใหม่ การเงินคล่องมือ การเงินคล่องมือจากงานที่เข้ามาหลายทาง คุณจะมีความกระตือรือร้นในการหาเงิน และยังประสบความสำเร็จ หากลงทุนอะไรไว้ ก็จะได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ ความรักและครอบครัว คนมีคู่แล้วจะมีความยั่วยวนใจจากเสน่ห์ของคนที่ไม่ใช่คู่ของคุณ ทำให้เกิดความหลงไหล พลั้งเผลอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ขอให้ระวังด้วยนะคะ ส่วนคนโสด คุณมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจกันแบบโหยหา จะเรียกว่าความรักเข้าตาอย่างจังก็ว่าได้ค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.
คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณยังเป็นผู้ทรงเกียรติในสายงานของคุณ และขอให้รักษาภาพลักษณ์นี้ไว้ อาจต้องคอยตัดสินข้อพิพาทที่ยากจะแก้ไขของคนในองค์กร เพราะพวกเขาเชื่อถือในตัวคุณว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมและยุติธรรม การเงิน คุณบริหารเงินได้ดี การเงินจึงคล่องตัว ไม่พบปัญหาใด มีเกณฑ์ได้เริ่มใช้เงินลงทุนในแบบที่คุณวางแผนไว้อย่างจริงจัง จะได้รับข่าวดีเรื่องเงิน โดยเฉพาะผู้ที่ทำเรื่องขอกู้กับสถาบันการเงิน งานค้าขายต่างๆ ทำเงินได้ดีในวันนี้ค่ะ ความรักและครอบครัว ถึงเวลาแล้วที่คนโสดจะได้พบกับคนที่คุณรอคอย การพบกันของคุณทั้งคู่จะเป็นแบบที่น่าประทับใจ บางคู่เหมือนอยู่ใกล้กันมานาน แต่ไม่เคยเจอกัน วันนี้จะได้พบกันสักที ส่วนคู่รัก ครอบครัว มีโชคจากครอบครัว ได้รับมรดก ถูกรางวัล หรืออาจได้รับข่าวดีจากคนในครอบครัว สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล 4:30 น.ถึง 6 นาฬิกา.